ไม่ใช่นะคะผ่าฟันคุดเดี๋ยวแอนนาเสือน่าจะยุบแล้ว มันมีคลิปแอนนาเสือเลยที่ผมเป็นอย่างนี้เพราะว่า
จะเครียดอะไรขนาดนั้น
ฝนตก
คนบางคน
ไม่ได้
ฝนตก
ไม่ต้องเครียดอะไรหรอก คือจะเป็นหมอหรือไง
ใช่ จะเป็นแฟนหมอหรือไง
โอ้โห
คนบางคนเขาจะเป็นแฟนหมอเขาก็เลยไม่ต้องเครียดไง
หมอมาก
อุ๊ย
มาก
อ่ะแล้วแต่เรา
คิดว่าแบบว่าเราเนี่ย เราควรจะแบบมีแฟนไหม
ก็มีถ้ามีแล้วมันดีก็มีไป ถ้ามีแล้วมันต้องมานั่งเครียดก็ไม่ต้องมีดีกว่า
อือหือ แล้วซ็อกเกอร์มีแล้วเครียดไหมล่ะ
ก็หลังๆมาก็ก็น้อยๆ
เปิดเทอมวันแรกค่ะทุกคนเอ้ยไปเรียนกันต่อ เฮ้ย เอาไม่ขึ้นรูปอ่ะ สวัสดีเจลลี่แบร์
ทำไมกินน้ำอะไรตอแหลมาก
เปิดเทอมมาเป็นยัง
ซึมซึม
ทำไมล่ะ เอาจริงฉันคิดถึงเธอที่สุด
หน้าบวม
บวมมาก
เวอร์
ตุ้ย
ทำไมอ่ะ
ตุ้ยขึ้นเยอะมากแต่น่ารักนะอย่างนี้สวยนะ
โอ้
ไม่ผ่าฟัน
ผ่าฟันคุด อ่าไหนกระตาบอกว่าอะไรเมื่อกี้
บอกว่าเหมือน Ohmmu นี่ไปทำหน้าอะไรมาหรือเปล่าไปทำหัตถการบางอย่างมาหรือเปล่าทำไมมันถึงแบบเอ้ยมีความเปลี่ยนไป
อ่ะฉันทำอะไรอ่ะถือว่าถ้าฉันทำฉันทำอะไร
Pico เลเซอร์
เอาไม่ pico เลเซอร์
เออ
เออ
เพราะ
เพราะจะได้แดงอยู่ที่บ้าน เพราะหน้ามันจะแดง
เออพอจะได้ดังนี้ใช่ปะเพราะหยุดหนึ่งเดือนเนี่ยมันจะเป็นโอกาสพักผ่อนใบหน้าของเรานั่นเอง
อืม อืม เจลลี่ว่าฉันทำอะไรมาหรือเปล่า เหลือปกติ
ฉีดผิว
อู้ฉีดผิว
ถือว่ามีโอมีโอมีโอกาส
พูดไปเรื่อยปะ
ฉันจะเฉลยให้ ฉันไม่ได้อะไรเลย ฉันแค่ตก cushion มาพวกเธอควรจะกระตือรือร้นมากกว่านี้นะ
ว่าเรียนในห้องได้บ้าง เฮ้ย
ดูเอาอะไรมาพูดก็พวกเธอจะไปเป็นหมออ่ะ
ไม่ได้จะเป็นหมอ
หมอของสังคมอ่ะ
เอาเป็นหมอผีดีกว่าไหมหมอตำแย
อนาคตของชาติ
ดูพูด
อย่างเงี้ยเฮ้ย
หรือจะเป็นไอ้นี่ล่ะ หมอดูไหมล่ะ ขโมยดวง
เออง่ายเหรอได้ทีหนึ่งได้ได้ตังค์มากกว่าหมอ
เวอร์
อ้าว
จริงๆนะคะเราเรียนมาทำไมเราเรียนเมื่อเราสามารถดูดวงได้
ถูกไม่ไง
พลอยก็ลองสิพอดูหน้าตาน่าเชื่อถือ
อ้าวมือมา
อ่ะ
เอาคุณแม่เนี่ยเปิดเทอมสองแล้วยังไงยังไงไหนเล่าสิ
อัปเดตชีวิตกันหน่อย
ใจจอย อ่ะฉันฉันจะให้ฟังเมื่อคืนคือฉันนอนเยอะมาก มากกว่าสิบสองชั่วโมงอะ
อุ้ยเลิศ
ทำไมอ่ะทำไมนอนขนาดนั้น
ตั้งแต่บ่ายจนถึงแบบตีห้า
จริงเหรอ
ก็บ่ายกว่าๆประมาณบ่ายสองอะแล้วก็ตื่นขึ้นมาช่วงเย็นประมาณหกโมงถึงทุ่มหนึ่งแล้วก็หลับต่อยาวน็อกรอบ
ทำไมนอนเยอะขนาดนั้นนะ
คือเรื่องเป็นงี้คืออาจจะเล่าให้ฟังคุณแม่
เออถามเข้าเรื่องเวอร์
ฉันสวยเนาะอันนี้ปะอันนี้ปฏิเสธไม่ได้
ไม่ก่อน
อุ้ยเก้านาทีแล้วอะ
โอ้นานจัง
อัดอะไรวะ
เออ
เมื่อวานฉันดูทองประกายแสดอะตั้งแต่ประมาณเที่ยง
เฮ้ย
เลิศนี่แหละตัวตึง
ทองประกาศ
อาจจะไม่อาจจะไม่ประมาณเที่ยงอาจจะประมาณแบบสิบเอ็ดโมงประมาณ
รอบคอร์ดอะเนาะ
ซึ่งเอเคนั่งอยู่ตรงนี้นักแสดง
สิบเอ็ดโมงเที่ยง
อย่านะคะเขามีประเด็นนะคะ
ทอง
เหมือนกินก๋วยเตี๋ยว
เอาเจลลี่อย่ามาพูดดราม่าฉันไม่อยากฟังดราม่า
อุ้ยเจลลี่ เฮ้ย เจลลี
อุ้ยเขามี feature เขามี feature ใหม่นี่กด
่
stop ก่อนแล้วกลับกล้องแล้วค่อยถ่ายใหม่
แก้มแดงมา
หน้าบวมเหมือนบวมน้ำนะทุกคนพิมพ์คอมเมนต์มาข้างล่างว่าบวม
เอ้ยคอมเมนต์แฟนคลับเต็มไปหมด
บวมน้ำ
เออ
ไม่ใช่นะคะทาฟันคุดเดี๋ยวแอนนาเสือหน้าจะยุบแล้วมันมีคลิปแอนนาเสือ
เอ้ย แอนนาเสือ
เห็นไหมแอนนาเสือหน้าบวมเหมือนกัน
พอพอมันเข้ามาเทอมสองเนี่ยมันแตกต่างจากเทอมแรกไปเยอะไหมอ่ะวันนี้เปิดมาวันแรกเนาะรู้สึกไหมว่ามันมีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง
เอาเรื่องเลย
แล้วเราต้องมีการเตรียมตัวอะไรยังไงเพิ่มเติมบ้างไหม
เขาบอกว่าให้
คือจะเครียดอะไรขนาด นั้น
work life balance
ว้ายแม่ง
work life balance ไงคุณแม่ รู้เลยที่ผมเป็นอย่างนี้เพราะว่า
จะเครียดอะไรขนาดนั้น
ฝนตก
คนบางคน
ไม่ได้
ฝนหยุด
ไม่ต้องเครียดอะไรหรอก คือจะเป็นหมอหรือไง
จะเป็นแฟนหมอหรือไง
โอ้โห
คนบางคนเขาจะเป็นแฟนหมอเขาก็เลยไม่ต้องเครียดไง้
โอ ย
นึกออกปะ
ไอ้ห่า
มึงแล้วคืออันเนี้ยนอยมากเรื่องหนึ่งคือตื่นคือนอนกี่ชั่วโมงอะตื่นมาก็หาวเหมือนเดิม สิบฉันว่าเกินสิบสองชั่วโมงเลยที่ฉันนอน
ร่างกายมันเป็นอย่างนี้
คือ
ไปอะอะยังเล่าไม่จบว่าทำไมถึงนอนเยอะขนาดนั้น คือฉันดูทองประกายแสดแล้ว มันดูไปประมาณสาม EP อะแล้วมันเผลอหลับไป แล้วมันก็หลับยาวตื่นขึ้นมาปวดตามาก
ฮะ
ปวดแบบเหมือนกระบอกตามันจะระเบิดออกมา ปวดแบบต้องเอาน้ำแข็งมาประคบ ซึ่งฉันอะเคยเป็น เคยเป็นสถานการณ์แบบนี้แล้วคือเป็นอาการคนปวดตา
ออกจากหน้าจอก่อน
คือมันจ้องนานใช่ปะพอมันจ้องนานแล้วมันแบบเหมือนใช้สายตาเยอะเหมือนมันเพ่งเยอะอะไรแบบเนี้ย แล้วมันก็ ตื่นขึ้นมาอ่าตื่นขึ้นมาปวดตาปวดตามาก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 จนทำน้ำแข็งประคบ
เจนี่ขอยืมกระจกหน่อยได้ปะ โทรศัพท์
มึงปวดจนอ้วกอะ
เฮ้ย
ยี่
ปวดจนปวดจนประคบน้ำแข็งไปแล้วสักพักหนึ่งอะนอนไปนอนมาแล้วมันอ้วกออกมา คือมันทรมานมาก คือตื่นขึ้นมาเมื่อเช้าอะยังปวดขึ้นมานิดนึงแต่ว่าตอนนี้ดีขึ้นแล้ว ปวดมึงมันเหมือนจะระเบิดจริงๆนะลูกตามันจะระเบิดอะ
อันนี้ต้องหาปะไม่ต้องหา
ฉันว่ามันเป็นอาการที่มันเพ่งหนักแล้วคือมันก็หลับยาวยาวมา แล้วตอนเย็นตื่นมาจะมากินข้าวใช่ปะตอนเย็น
รีเฟก
คนเลิศอะเบาหน้า
ตอนตอนเย็นตื่นมาจะกินข้าวเสร็จปุ๊บ
เอาไฟเบาคอไม่เอาไปเอาเอาเบาคอมันจะดูดีขึ้น
กินไม่ลงกินไปคำเดียวแล้วกินไม่ลง หลับต่อ เชื่อป่ะไม่ได้อาบน้ำตอนเย็น
ไม่ปกติ
เฮ้ยแล้วฉันเคยพูดป่ะว่าฉันไม่เคยอาบน้ำในวอล์ก
เออ
Ohmmu
ใช่
อาย
เอามาคุยเรื่องความรักกันดีกว่า
ก็ดูเกินบางทีอ่ะ อ่า
ไม่มีคุณแม่
จบ
พอปิดเทอมไปแล้วมีแฟนใหม่ยัง
มีแล้ว
ไม่มี
มีแล้วนี่
มีแล้วนี่
ไม่มี
เอาด
อ้าวแล้วน้องคนนั้นล่ะที่อุ่
ี
เออ
มมอฉันน่ะ
เออ
ไม่มีอะไรทั้งนั้น
ๆพอ
ไม่มีจริงๆคือไม่มีจริง
ดูวันๆเขาทำอะไรนะ
รู้ป่ะว่าน้องคนนั้นเขาดูบอกฉัน
เอ้ย
ๆฉันไม่รู้ด้วยว่าเขาเป็นใครเอาอย่างนี้
อุ้ย
เออเอ้ยเลิศเลิศเลิศ
อือ เราพูดว่าชอบมาหลายรอบแล้ว
เพราะแกมีความรักแกก็จีบเขาไปเถอะเพราะว่ามันเดี๋ยวมันไม่มีโอกาสแล้วนะแกจะไปเป็นเด็กมหาลัยแล้วแกจะมาจีบเด็กมัธยมไม่ได้แล้วนะ
ไม่มีจริงๆวันๆคือนั่งดูแต่หน้าอาจารย์คุยตอนนี้ตอนนี้จะรักอาจารย์คุยไปแล้ว
อุ้ยโอ้โหเสียงดังมาก
อู้ยดังมาก
เฉียงเสียงดังเวอร์
ร้อนตัวมากอ่ะ
แวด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 
ดอก แล้ววันนี้อ่านถามหน่อยวันนี้อ่านทั้งวันไหม
ชัดเลย
อ่านทั้งวัน
แล้วอันนี้เป็น vlog
ยกเว้นในห้อง
อันนี้เป็น อันนี้เป็น vlog week หรือแบบ vlog day
Vlog day เปิดเทอม
เฉยๆเหรอ
สวัสดีปัง
ปังๆหรือเปล่า
สวัสดี
จริงๆ คนรู้ได้นะว่าเราตั้งกล้องยังไงดูจากตาฉัน
ทำไมอะ
นี่ไงแว่น
แล้วทำไม
สะท้อน เฮ้ย ไม่เห็นสะท้อนเลย อะใช่หรอ
สวัสดีค่ะ Good morning เช้าวันเปิดอุ้ยหอมมาก ตัวหอมมาก
ก็ ไม่ทำไมกล้องเนียนจังเลยอะ
ตัวหอมร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่รู้อะเธอดูบอกห้องฉัน
ทำไมใครทำกระดาษอะ
เฮ้ย ฉันว่าฝีมือซาบิกเว้ย แต่ฉันหาตัวเองไม่เจออะเธอว่าคนไหนฉัน
ซาบิกมันทำผีได้หรอกเป็นอิสลาม มันจะบอกว่าอิสลามไม่มีผี ก็ไอ้บอกมาสเตอร์ดอมินิกว่าอิสลามไม่มีผี
เออ
ยี่เลยเหรอ
มันบอกว่าไม่ใช่ มันส่งรูปมาสเตอร์ดอมินิกกูเลยไม่ได้อยากกับมันบอกว่าอิสลามไม่มีผี
มึง แล้วอันไหนกูอะมึงว่าอันไหนกู อ๋อทำไมทำไมคิดว่านี้คือ
มันมีผมปกตรงนี้
อะอันนี้ก็มีผม
เอออันนี้มึง ก็มาอยู่ใกล้ใกล้ตาใกล้กันแล้วมันน่ากลัวไปหมดเลยอ่ะ
แล้วนายบอกจะทำวีวอล์กไง
เออลืมไม่เอาขี้เกียจทำแล้วขี้เกียจตัดขี้เกียจ
งง คุย
ยังไม่ได้อ่านอีแกตเลย
เหมือนกัน
อุ้ยมันหล่อเนาะ
อ๋อมาก
อ่ะแล้วแต่เราไม่บอกเป็นใคร
ขับลงทุกคนเลยตรงเนี้ยยกเว้นกูก็คืออยู่คนเดียวตรงเนี้ย
โยชิตอนเรียนมัธยมเขาก็มีแก้มนะ
เขาไม่มีพุงไง
อ่ะแล้วมีแก้มแล้วเหมือนโยชิแล้วเธอ
ถ่ายคลิปสีอะไรดี
สีเขียว ผมมันนะใส่ออยเยอะเกิน
อ้าวสวัสดี
เดี๋ยว
วันเปิดเทอมเป็นยังไงบ้าง
ง่วงครับ
โอ้โห พร้อมเรียนไหม
ไม่พร้อมครับแรกเลยครับขยะ
อ่ะปาเข้าแถว กูไม่อยากจะเรียนเลยอะ
แล้วนั่งอัดบอกทั้งวันปะแบบมานั่งอยู่ด้วยกันนะ
มึงมันเผาแบบสวัสดีวันเปิดเทอมนะภาพแรก
ดีครับ
แน่นอน
เรียนอะไรกัน
วิชาที่เรารัก ผ่านนะ
ทุกคนดูนะคะ อันนั้นคือเด็กอินเตอร์นะคะเลิศมาก เขาดูแบบมีความสุขในการเล่นกีฬา แล้วพวกเราล่ะพวกเราก็มีความสุขในการเรียนเหมือนกัน แต่เขาก็มีความสุขเหมือนกันอ่ะหมดสนามคือแบบกว้างใหญ่ไพศาลมาก ใช่พักทางเรียนข้างๆอยู่เผื่อมีแฟนเป็นเด็กอินเตอร์ แล้วปิดเทอมเนี่ย ไปเข้าคงเข้าค่ายอะไรมา ไปเล่นกีตงกีตาร์อะไรเนี่ย คือหล่อมาก
ดูยังดูยังดูหรือยัง
ยังไม่ได้ดูเลย
โอ้จบละไปดูคลิปเต็มๆลงในเรียวไปดูได้
เออเดี๋ยวต้องไปดูแล้ว แปะว่าแปะนี้เราเรียนข้ามคณิตศาสตร์อยู่นะคะ เปิดเทอมวันแรกเป็นยังไงบ้าง
ดอก เปิดเทอมวันแรกเขาได้มาหลายอย่างเลยวันเนี้ย
เฮ้ยทำมาจากไหนเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้ปื้มคือของคุณนะ
เขาได้มาหลายอย่างเลยได้มาหลายอันเลย
เย้
มาสเตอร์เป็นยังไงบ้าง
ก็ชิวชิวชิว
มาสเตอร์คุณรู้จัก vlog Ohmmu ไหม vlog
อ๋อรู้จัก
channel
เฮ้ยเราทำ channel ด้วยเหรอ
ใช่
ชื่ออะไรเดี๋ยวไปติดตาม
เฮ้ย เดี๋ยวเราถ้าเห็นดินทากูทำไงทำเกี่ยวกับทำเกี่ยวกับจบม .6 แล้ว
อ๋อ
ตื่นแล้วเหรอ Good morning
Morning
ตามงานด่วน
Scooby Doo Scooby Doo Where are you
ไอโอมเพื่อนมึงน่ารักมากเลยนะเว้ยนะ
คนไหน
จริง
คนไหน
นะ
คนไหน
ทุกคนเพื่อนผู้หญิงมึงอะกู respect เลยอะไอ้เหี้ยกูอยากเป็นมึงชิบหาย
แล้วกูอะ
มึงน่ารักมากเพื่อนน่ารักกว่าผู้หญิงกูเลื่อนไปไอ้เหี้ยโอมฟอยอยู่
กูไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเป็นดาว TikTok
มันดาว TikTok จริงเพื่อนคนนั้นที่กูส่งไปบอกว่าน่ารักอะไอ้เหี้ยมึงไปสนิทได้ไงวะโอม
ต้องความเป็นกระเทย
เขาเป็นแฟนเก่ากู
แกล้ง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 เป็นตัวหลุดกูก็ได้
ไม่เดี๋ยวขึ้นปีหนึ่งแกล้งเป็นตัวจริงอะ
โอ๊ย โอ๊ย คินจับกล้องให้หน่อย เขาเรียนกันอยู่หมดเลยอุ้ย
เนี่ยเนี่ยหนวดไม่มี
พูดจริงแม่เล่าให้ฟัง สวัสดีค่ะ ซ็อกเกอร์
คือจอมเห็นคนจะร่วมร่วมด้วยสวิงเลย
คำพูดคำจา
ทำไมกล้องมัน
มึงมึงเหมือนฝาแฝดกันเลยอะ
มันมืดเหรอ
มึงดูดิมึงขาวๆแล้วก็ใส่แว่นเหมือนกันอะ
ใส่แว่นเหมือนกันอย่างเดียว
Happy birthday
ฉันไม่ได้เกิดวันนี้
สุขสันต์วันเกิดครับ
วันนี้บ้านพี่ตา
มากันหมดทั้งห้องเลยค่ะ
ให้เป็นตัวต้นเรื่อง
ไม่เกิดวันนี้จริง
ห้องมีมีห้องห้องหนึ่งก็มาค่ะ นี่ห้องหนึ่งค่ะ
มาบางส่วนบางส่วนก็ไม่มา
หัว เป็นคนสวย
อู้ยสืบสกุลนี้สร้างเรื่องเก่งจริงๆบอสพอสอง
ฮะ ใครนะ
อัพเลย
เออ
หยอก
โอ้เป็นประธานรองประธาน
ไม่ได้
ได้ไปแก้คะแนนนะโอ้
มันมีคนผู้หญิงชอบเยอะแยะ
กูไม่ชอบ
ด้วย
กูไม่ได้
น้อยใจ
เล่นเป็นเด็กเลยว่ะ
ชอบชิ้น
ไปชอบคนดีๆเถอะเหมือนคนแบบว่าไม่มีที่ไปเลยอะทำหน้าเศร้าๆหนึ่งสองสาม
มีค่ะ
เอาใกล้บ้านได้เจอ
หล่ออะ
เร็วๆๆๆถ่ายมิดถ่ายมิดถ่ายมิด
ไปทำไมนี่ PDPA นะจ๊ะ
ถือเองเลย Ohmmu
ไม่ได้รับอนุญาตจ้ะ
ขออนุญาตได้ไหมคะ
ไม่สะดวกให้ถ่ายนะจ๊ะถ้าถ่ายก็ได้แต่หน้าอย่างเงี้ยแหละ
ยังไปนั่งในห้องเราไม่ได้แล้วปังปอน
เฮ้ย อย่าเรียก
โอ้โหปังปอนซักเกอร์มีแฟนแล้วนี่
ค่ะซ็อกเกอร์โสดสถานะเป็นยังไงบ้าง
สองวันนี้
โสดแล้วเหรออันไหนซ็อกเกอร์
ฮะ
คิดว่าแบบว่าเราเนี่ยเราควรจะแบบมีแฟนไหม
ก็มีถ้ามีแล้วมันดีก็มีไป ถ้ามีแล้วมันต้องมานั่งเครียดก็ไม่ต้องมีดีกว่า
แล้วซ็อกเกอร์มีแล้วเครียดไหมล่ะ
ก็หลังๆมาก็ก็หน่อย
คิดว่าถ้าฉันจีบคนในห้องหนึ่งเนี่ยจีบใครดี
ๆจีบจอมไงจอมโอมอะจอมโอม
เปิดประตูอยู่นะมึงรู้ป่ะเนี่ย
โอ้เสียงมันเล็ดลอดเข้ามากมั้ง
แล้วเขาก็ว่าจอมชอบเราปะ
ชอบ
จริงเหรอ
จริง
ทำไมอะ
คือแบบว่าคือนี่เป็นเพื่อนกับจอมมานานแล้วแบบว่าดูอาการออกว่ามันเป็นไงคือแบบเวลาที่ถือโอมคนนี้แบบหันควับ
เฮ้ย
หันแบบหันเลยอะ
ขนาดนั้น
หันคอหลุดเลย
ฉันเชื่อนะ
จริง
ฉันเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ
สวัสดีค่ะมาสเตอร์โกวอค่ะ
เมาไปเรือ
มอย
เมาแล้วก็อัดคลิปไว้ด้วย
ใช่
เออ
มีหลักฐานหมดค่ะอาซ็อกเกอร์มาไปเอาตัวตายตัวแทนใหม่คนหนึ่งเอาใครมาก็ได้ผู้ไปเรียกผู้ชายมาหนึ่งคน ขอขอเป็นคนชื่อสองพยางค์
เอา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 
สิ่งที่นนท์อันนั้นสาม
เก่งมากเลยดิ
อ้าวทำไมอะ สวัสดีนนท์
แล้วเดินออกมาพอเห็นว่าเป็น Ohmmu บอกว่าไม่ว่าง
ไม่ว่า
ฉันมีคลิปหมด
อันวอล์กเนี้ยไม่กลัวเมมเต็มเหรอ
ไม่กลัวเพราะฉันซื้อเคสไว้
ยี่สิบเทเลไบต์
โสดไหม
โสดสนิท
เราจีบได้ไหมอยู่ในโหมดจีบได้ไหม
แม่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 อนุญาตหรือยัง
เฮ้ย อันนี้ต้องไปถาม
แม่ดุนะคะคน
อะหาเพื่อนอ่านหนังสืออยู่ในสถานะโสดหาเพื่อนอ่านหนังสือ
ใช่เหงามากเลยคนเดียว
จีบได้ไหมจีบได้
ผมนะครับ อ่านกุรอานจบทั้งเล่มแล้ว 600 หน้า แต่ได้ศาสนาอิสลาม 10 คะแนน
มันจะจบแค่เราสองคนเธอขอลาไปก่อน
บ๊ายบาย